ครับ สวัสดีครับมาอยู่กับผมร้านออมทรัพย์โมบายเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องของการเข้าโหมดแฟลชหรือเข้าโหมดดาวน์โหลดนะครับของ Samsung นะครับ ของ Samsung นะครับรุ่นที่ไม่มีปุ่มโฮมนะครับรุ่นใหม่ๆที่ไม่มีปุ่มโฮมนะครับผม จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้พูดถึงรุ่นที่มีปุ่มโฮมนะครับในส่วนของการเข้าโหมดแฟลชก็คือปุ่มตรงนี้นะครับในรุ่นใหม่ๆที่ไม่มีปุ่มโฮมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา สำรวจกันก่อนครับว่า ตัวเครื่องเนี่ยมีปุ่มอะไรบ้างนะครับเบื้องต้นก็คือ มี เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ปุ่มเปิดเครื่องนะครับบางรุ่นก็จะมีในส่วนของปุ่มชัตเตอร์กล้องนะครับ หรือ ปุ่มสำหรับเข้าโหมดเขาเรียกว่าโหมด Bixby นะครับหรือว่าโหมดคล้ายๆกับ Google Access นั่นแหละครับผม ค้นหาด่วนอะไรพวกนี้นะครับ สำหรับตัวนี้ไม่มีนะครับก็ใช้ในส่วนของตัวปุ่ม ลดเสียงกับเพิ่มเสียงนะครับเราจะกดปุ่มลดเสียงและเพิ่มเสียงค้างแล้วก็เสียบสายเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับเพราะว่าถ้าเราเสียบเข้ากับสายชาร์จเนี่ยมันจะไม่เข้าโหมดนะครับจะ เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ เบื้องต้นเลยนะครับขั้นตอนแรกก็คือปิดเครื่องให้สนิทก่อนครับปิดเครื่องครับ ปิดเครื่องให้สนิทเสร็จเรียบร้อยนะครับกดปุ่มลดเสียงกับเพิ่มเสียงค้างนะครับแล้วก็เสียบสายเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ ของใครเป็น ไมโครก็เสียบไมโครใครเป็น Type C ก็เสียบ Type C นะครับอย่างผมเป็นในส่วนของตัว ไมโครนะครับผมกด2ปุ่มนะครับบวกลบค้างแล้วก็เสียบสายครับ ก็จะเข้าสู่หน้านี้เห็นไหมครับก็เหมือนกันนะครับเหมือนกับเครื่องเมื่อกี้ ในส่วนของพี่ๆท่านใดนะครับอาจจะไม่มีเมนูตรงกลางนี่ครับเมนูในส่วนของ ตัวนะครับคำว่า volume up long press ตัวนี้นะครับ long press ตัวนี้ครับก็คือในส่วนของการunlock bootloader นะครับบางท่านอาจจะไม่มีอาจจะมีแค่2เมนูก็คือ volume up to continue แล้วก็ volume down to cancel นะครับก็คือให้เรากด volume up นะครับเพื่อเข้าสู่หน้าดาวน์โหลดโหมดต่อไปเหมือนตัวเมื่อกี้เลยนะครับ เหมือนกันนะครับมาดูในส่วนของหน้าดาวน์โหลดโหมดกันนะครับมันก็จะมีในส่วนของคำอธิบายเหมือนเครื่องเมื่อกี้เลยนะครับผม ก็จะมีในส่วนของ ชื่อรุ่นครับ เป็น Samsung A105G ครับก็คือเป็นโมเดล A105G ก็คือแน่นอนครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของ ตัว A10 นะครับ Samsung A10 นะครับCurse Binary ก็คือ Custom นะตัวนี้เป็น ROM Mo แล้วนะครับเป็น ROM Mo ROM Custom แล้วนะครับสถานะ KG เป็น Complete นะครับ FRP เป็น Off OEM เป็น Off เห็นไหมครับ ก็คือตัวนี้ไม่ติด Gmail ไม่ติด OEM ด้วยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของอย่างที่ผมบอกครับแน่นอนเราแฟลช เป็น Custom ละแน่นอนครับ Warranty Void นะครับก็จะเป็น 1 เห็นไหมครับ 0x4 04000เนี่ยนะครับ ก็คือตัวเนี้ยแน่นอนครับ เครื่องเคย root เคยผ่านการ root มาแล้วนะครับผมสถานะตรงนี้แม้เราจะกลับไป flash ROM 0นะครับ ROM 0เป็น custom binary คือ ROM จาก0เลยนะครับ ตัว warranty ตัวนี้เมื่อขึ้นเป็น1นะครับ ไม่สามารถที่จะกลับมาเป็น0ได้ทุกกรณีนะครับ ได้ทุกกรณี เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่สามารถนะครับ ตัวนี้ ก่อนจะทำอะไรคิดดีๆก่อน ไม่ว่าจะเป็นการ root เพื่อลงแอปนะครับ เพื่อโกงเกมนะครับ เพื่อ ทำงานต่างๆนะครับ พอมันขึ้นไปแล้วเนี่ย สถานะมันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย มันจะไม่สามารถกลับมาเป็นอย่างเดิมได้นะครับ แล้วตัวเครื่องมีอาการค้างบิดรวนนะครับ พอทำการแก้ไข flash ROM 0เข้าไปนะครับ แล้วมันมีบางเมนูบางฟังก์ชันเนี่ยมันใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะว่า Warranty Void เนี่ยมันขึ้นมาเป็น 1 แล้วเนี่ย ตรงนั้นก็ต้องยอมรับนะครับ เพราะว่าเรา ไปทำการ root เครื่องมาแล้วนั่นเองนะครับ แล้วต่อไปในเรื่องของ build หรือว่า binary นะครับ ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของ build binary 5 นะครับ ก็จะคือ U5 นะครับ การที่เราจะ flash ROM เข้าไปเราต้องดูตรง build ตรง binary ด้วยนะครับ ก็คือ ถ้า หา ROM มาแฟลชเนี่ย ก็คือเราจะต้องดูก่อนว่าเป็นในส่วนของ U1 นะครับ U2 U3 U4 U5 นะครับ ถ้าของเราเป็น U5 นะครับ เราต้องควรจะเอา ROM ที่เป็น U5 หรือ U6 U7 ขึ้นไปนะครับ ก็คือมากกว่าหรือเท่ากับนะครับ มากกว่าหรือเท่ากับตัวเลขตรงนี้นะครับ มาแฟลชถ้าเราเอาตัวเลขน้อยกว่านะครับ มันจะแฟลชไม่เข้านั่นเองนะครับตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ การเข้า โหมดดาวน์โหลดนะครับสำหรับเครื่องที่ไม่มีปุ่มโฮมนะครับ ก็คือใช้กดปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงค้างแล้วก็เสียบสายนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็ ขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีเทคนิคอื่นๆมาเพิ่มเติมให้ครับสำหรับการเข้าโหมดดาวน์โหลดโดยวิธีอื่นนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดครับ สวัสดีครับ